เมื่อวานมีการประชุมครม.นะครับก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องบ้างนิดหน่อยในส่วนของยาเสพติดนะครับซึ่งท่านเลขากบทได้เข้าร่วมประชุมแล้วก็มานำเสนอเป็นที่มาแล้วก็มีการพูดคุยนะครับรับทราบผลการประชุมเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดซึ่งในส่วนนี้ในภาพรวมรัฐมนตรีก็ได้กำชับสั่งการคือไม่ว่าสถานศึกษาหรือที่ทำงานในส่วนของศึกษาธิการหรือหน่วยกำกับก็อยากให้เป็นมิติในเรื่องสีขาวเหมือนกัน แต่คำว่าสีขาวของรัฐมนตรีนี่ก็คงไม่ได้อยู่เฉพาะเรื่องยาเสพติดนอกจากยาเสพติดแล้วก็คือบุหรี่ไฟฟ้าก็ต้องไม่มีเพราะบุหรี่ไฟฟ้านี่เป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายนะครับการที่ข้าราชการนำมาใช้มาเสพนะครับก็เป็นเรื่องที่ทำไม่เหมาะสมกับในเรื่องวินัยของข้าราชการนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคงเห็นอยู่ในเกี่ยวข้องนะครับมีน้องๆทำร้ายกันก็มีการกำชับกันไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือสถานศึกษาก็ตามก็ให้มีมาตรการในการที่จะตรวจตราหรือป้องกันให้นำอาวุธหรือสิ่งที่จะก่อให้เกิดอันตรายเข้ามาในสถานที่ ในส่วนการประชุมวันนี้นะครับทางสพท.ได้มีการนำเสนอในกระบวนการนะครับก็มีความคืบหน้ามีการดำเนินการแล้วก็ในส่วนของสภาก็มีการเสนอในมิติการเปรียบเทียบก็ได้เห็นภาพและชัดเจนขึ้นซึ่งในที่ประชุมก็มีการพูดคุยกันรัฐมนตรีก็ให้ทำเพิ่มเติมในส่วนมิติของไทยเราด้วยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรสิบปีเรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในกระบวนการทางสภาเสนอมาในการวัดมีห้าด้านในส่วนที่เปรียบเทียบที่เห็นมิติที่ใกล้เคียงกันก็คือไทยอินโดนีเซียมาเลเซียในการดำเนินการนะครับก็มีบางส่วนที่เราอยู่ลำดับที่ดีกว่าแล้วเราก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์ครับว่าจะมีมาตรการอย่างไรในการปรับแก้ไขคุณภาพการศึกษาในภาพรวมให้ดีขึ้นซึ่งในกระบวนการวัดห้ามิติก็จะมีในเรื่องของคุณภาพผู้เรียนการเข้าถึงระบบการศึกษาการเท่าเทียมในการศึกษาประสิทธิภาพการจัดการศึกษาการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีและน่าสนใจมาก ส่วนเรื่องงบประมาณในการเบิกจ่ายนะครับก็ยังมีการเบิกจ่ายที่ต่ำกว่าเป้าอยู่แต่ก็ประมาณทัก สองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราก็ช่วยกันในการที่จะขับเคลื่อนในการที่ดำเนินการ ส่วนในเรื่องที่รัฐมนตรีสั่งการเพิ่มเติมก็คือให้แต่ละหน่วยโดยเฉพาะสถานศึกษาก็ไปดำเนินการในเรื่องของแผนมาตรการต่างๆในการที่จะป้องกันสิ่งต่างๆเช่นภัยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นวาตภัยอุทกภัยในการเตรียมการที่จะต้องป้องกันเพราะตอนนี้เราก็คงเห็นแล้วนะครับว่าอากาศของโลกเราเปลี่ยนแปลงไปซึ่งบางทีแม่สายรับน้ำเข้ามาท่วมแบบฉับพลันเพราะนั้นมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกๆที่เพราะนั้นก็ต้องมีการดำเนินการเช่นของบางอย่างอาจจะต้องไว้ที่สูงเพื่อลดความเสียหายในการดำเนินการอย่างวาตภัยนี่เราก็เห็นอยู่ที่ผ่านมาก็พายุฤดูร้อนก็ค่อนข้างรุนแรงก็ต้องไปเตรียมการในกระบวนการในเรื่องของยาเสพติดเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าต่างๆก็ต้องมีกระบวนการในการป้องกันตรงนี้เราก็ต้องทำงานร่วมที่มิติกับฝ่ายปกครองฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดำเนินงาน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องกำชับคงเป็นเรื่องของนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีก็คือ Zero Dropout ก็สื่อสารกันว่าอยากให้ทุกสถานศึกษานะครับไปดูในเรื่องของเด็กของเราที่กลับเข้ามาสู่การศึกษาและเป็นกลุ่มเสี่ยงซึ่งเป็นนิมิติของรัฐมนตรีอยู่แล้วก็คือป้องกันแก้ไขส่งต่อติดตามดูแลเพราะฉะนั้นในกระบวนการที่เรานำกลับเข้าระบบเราต้องหาวิธีการในการป้องกันไม่ให้ออกไปนอกระบบ มีข้อซักถามไหมครับโอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ